พี่จะรีบกลับมานะ เข็มสัญญานะว่าจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ฉันสัญญาจ้ะ
ไม่เป็นไรนะเข็ม
แล้วเข็มจะอยู่ยังไงอะ
ข้างในกันดีกว่า
โหยศ จัดเสียหรูเชียว มีโอกาสพิเศษสำคัญอะไรหรือเปล่าเนี่ย
คือ หัวหน้าหมวดบอกว่าจะเกษียณน่ะ อยากให้ฉันรับตำแหน่ง
จริงเหรอยศ ดีใจด้วยนะยศ อายุแค่นี้เองอะ ได้รับตำแหน่งใหญ่โต ยินดีด้วยนะครูยศ ลงไปทำอะไรนะยศ ลุกขึ้นมายศ
แต่งงานกับยศนะเข็ม
ยศ อย่ามาล้อเล่นแบบนี้สิ ลุกขึ้นมาไปกินข้าว ไปยศ
ฉันจริงจังนะเข็ม พี่วัดบอกให้ฉันดูแลเข็มให้ดี แล้วนี่ก็ผ่านมาเป็นปีแล้ว พี่วัดยังไม่มีทีท่าจะกลับมาเลย
แต่เธอจะแต่งงานกับฉัน แค่เพราะเธอดูแลฉัน มันไม่ได้นะยศ
ไม่ใช่แค่นั้นเข็ม เธอดูไม่ออกจริงๆเหรอว่าฉันรู้สึกกับเธอยังไง เธอมองตาฉันดีๆเขม ที่ผ่านมาเธอคิดว่าฉันทำดีกับเธอ แค่เพราะฉันเป็นน้องชายพี่วัดเหรอ
พอเหอะยศ เธอไปหาคนที่ดีกว่าฉันเหอะ
เขม มันไม่มีใครดีไปกว่าเธออีกแล้วเขม มันแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย เธอก็ยังอยู่บ้านหลังนี้ได้เหมือนเดิม พ่อกับแม่ของยศก็ยังเอ็นดูเขมเหมือนเดิม นะเขม แต่งงานกับยศนะเขม
พอเหอะยศ ฉันขอโทษนะ แต่ฉันรักพี่วัด ถึงเขาจะไม่กลับมา ฉันก็จะรอเขา
ฉันรักเขม